เมือง New Canaan ในรัฐ Connecticut เป็นหนึ่งในเมืองเล็กๆที่ร่ำรวยที่สุดในสหรัฐอเมริกา ผู้คนที่นี่มีรายได้สูงมาก เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ปีคศ 2019 เจนนิเฟอร์ที่อาศัยอยู่ที่นี่ได้หายตัวไปอย่างแปลกประหลาด และสิ่งที่หายไปพร้อมกับเธอนั้น คือรถเชฟโรเลตสีดำที่เธอมักจะขับมันเป็นประจำ ในคืนนั้น สามีที่แยกทางจากเจนนิเฟอร์มาเป็นเวลานาน ได้ขับรถกระบะไปตามถนนในเมืองที่อยู่ถัดจาก New Canaan เขาทิ้งถุงขยะสีดำทุกครั้งที่ไปถึงถังขยะ จากนั้นจะทิ้งถุงขยะและมองหาถังขยะถัดไป เขาทำแบบนี้ติดต่อกันมากกว่า 30 ครั้ง สวัสดีครับ นี่คือห้องสืบสวนลึกลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันที่ 24 พฤษภาคม ปีคศ 2019 เจนนิเฟอร์อาศัยอยู่ที่ New Canaan เธอต้องดูแลลูกๆ 5 คนพร้อมๆกัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนส่งลูกๆไปโรงเรียน เธอขับรถออกจากบ้านเวลา 7:58 น.และเวลา 8:05 น.เธอกลับบ้านอีกครั้ง หลังจากที่ส่งลูกๆเสร็จ เดิมทีเธอวางแผนจะไปนิวยอร์กในวันนั้น เพื่อพบแพทย์ที่เธอเคยนัดไว้ก่อน แล้วค่อยไปสังสรรค์กับเพื่อนๆในตอนบ่าย แต่เช้าวันนั้น เจนนิเฟอร์หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เวลา 10:25 น.กล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านจับภาพครั้งสุดท้ายก่อนหายตัวไปของเจนนิเฟอร์ได้ สิ่งแรกที่สังเกตได้คือ แม่บ้านของเจนนิเฟอร์ ตอนเที่ยงของทุกวันเธอจะมาที่บ้านของเจนนิเฟอร์ วันนั้นตอนที่แม่บ้านมาถึง เธอไม่พบรถของเจนนิเฟอร์ แต่กระเป๋าเป้ของเจนนิเฟอร์ยังวางอยู่ที่ประตู และในครัวมีกล่องอาหารเช้าที่ยังไม่ทันเปิด ขณะที่แม่บ้านทำความสะอาดห้องอยู่นั้น ก็พบว่ากระดาษทิชชู่ในครัวที่เพิ่งเปิดเมื่อวานหมดเกลี้ยง ตอนนั้นเธอก็รู้สึกแปลกๆนิดหน่อย ตอนบ่ายแม่บ้านไปรับเด็กๆที่โรงเรียนตามปกติ พอเธอรู้ว่าเจนนิเฟอร์จะพาลูกๆไปตรวจฟัน แม่บ้านพยายามติดต่อเจนนิเฟอร์ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้เลย เจนนิเฟอร์รักลูกทั้ง 5 คนมาก ถ้าลูกไปหาหมอ เธอจะไปด้วยตลอด แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เธอก็จะแจ้งให้แม่บ้านทราบล่วงหน้าก่อนอย่างแน่นอน เย็นวันนั้น แม่บ้านค่อนข้างกังวลใจ เธอโทรแจ้งความกับเพื่อนของเจนนิเฟอร์ที่เป็นตำรวจ ตำรวจที่ได้รับรายงานก็เริ่มสอบถามเกี่ยวกับกิจกรรมที่เจนนิเฟอร์ทำในวันที่ 24 ในวิดีโอกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านนั้น พบการเข้าออกจากรถของเจนนิเฟอร์ จากนั้นตำรวจได้เริ่มการสอบสวนในบ้านของเจนนิเฟอร์ คืนนั้นรถเชฟโรเลตของเจนนิเฟอร์ถูกพบในสวนสาธารณะที่ห่างออกไป 7 กิโลเมตร แต่เจนนิเฟอร์ไม่ได้อยู่ในรถ และบนรถก็มีคราบเลือด เมื่อรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจคิดว่าเจนนิเฟอร์น่าจะถูกฆ่า ที่บ้านไม่มีใครมีร่องรอยการโจรกรรม และใครจะทำร้ายหญิงลูกห้าคนนี้ล่ะ แม่บ้านของเจนนิเฟอร์บอกกับตำรวจว่า หล่อนและสามีหย่าร้างกันในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เจนนิเฟอร์ยังฟ้องศาลว่า สามีของเธอมีแนวโน้มในการใช้ความรุนแรง เธอกังวลเรื่องความปลอดภัยและสุขภาพของลูกๆของเธอ เธอจึงยื่นคำร้องต่อศาลห้ามสามีติดต่อตัวเองและลูกๆ เจนนิเฟอร์เกิดที่นิวยอร์กในปีค.ศ. 1968 พ่อของหล่อนเป็นนายธนาคาร และแม่ของหล่อนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาปฐมวัย เจนนิเฟอร์มีภูมิหลังทางครอบครัวที่ดีมาก เจนนิเฟอร์สนใจงานเขียนมาตั้งแต่เด็ก หลังจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบราวน์ เธอก็ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์ก หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านการเขียนแล้ว เธอก็ได้ทำงานเกี่ยวกับการเขียน ระหว่างเรียนระดับปริญญาตรี เจนนิเฟอร์ได้พบกับโฟติสที่เป็นรุ่นพี่ โฟติสเกิดที่ประเทศตุรกีในปีค.ศ. 1967 และอพยพไปยังสหรัฐอเมริกาในปีค.ศ. 1986 โฟติสศึกษาคณิตศาสตร์ประยุกต์มหาวิทยาลัยบราวน์ หลังจากสำเร็จการศึกษาเขาไปเรียนต่อที่โคลัมเบียบิสเนสสคูลเพื่อเรียนต่อในหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ก่อนที่ทั้งสองจะมาใช้ชีวิตร่วมกัน โฟติสเคยสมรสมาก่อน เขาและอดีตภรรยาของเขาเรียนที่เดียวกัน หลังจากแต่งงานกัน ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนไม่ดีนัก พวกเขาหย่ากันหลังจากแต่งงานกันได้ 4 ปี แม้โฟติสจะสมรสแล้ว แต่เขายังคงรักษาความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจนนิเฟอร์มาโดยตลอด ตอนที่เจนนิเฟอร์ยังเรียนอยู่ เธอชอบโฟติสมาก โฟติสแอบนัดเจอกับเจนนิเฟอร์ลับหลังภรรยาอยู่บ่อยๆ หลังจากที่โฟติสหย่าร้างกับภรรยาได้1 เดือน เขาก็ได้จัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่กับเจนนิเฟอร์ หลังจากที่แต่งงานกัน ทั้งสองได้ย้ายไปยังคฤหาสน์ขนาด 1,300 ตารางเมตรในเมืองเฟลมิงตัน ในรัฐคอนเนติคัต โดยการสนับสนุนจากเงินทุนของบิดาของเจนนิเฟอร์ โฟติสจึงจดทะเบียนบริษัทรับเหมาก่อสร้าง โฟติสเข้าใจธุรกิจเป็นอย่างดี และธุรกิจของเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นสามีของเธอประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน เจนนิเฟอร์รู้สึกมีความสุขมาก หลังจากแต่งงานเธอเลิกงานเขียน และกลับไปหาครอบครัว เจนนิเฟอร์ให้กำเนิดลูก 5 คนในเวลาเพียง 4 ปี เจนนิเฟอร์กังวลที่จะให้คนอื่นดูแลลูก เธอจึงไม่จ้างแม่บ้านและอยู่บ้านเพื่อดูแลลูกๆอย่างเต็มที่ เธอมีความสามารถด้านการประพันธ์ เธอจึงเขียนบทความในเวลาว่างและโพสต์ลงโซเชียล ภาวะเศรษฐกิจของครอบครัวเขาดีมาก ในสายตาของคนภายนอก พวกเขาเป็นครอบครัวที่มีความสุขสุดๆ อย่างไรก็ตาม ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น 13 ปีหลังจากการแต่งงาน ความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ประสบกับวิกฤตครั้งใหญ่ ในเดือนมิถุนายนปีคศ 2017 เจนนิเฟอร์พบว่าโฟติสนั้นนอกใจเธอ แล้วเธอก็นำลูกทั้ง 5 คนออกจากคฤหาสน์โดยลำพัง และฟ้องหย่ากับสามีในศาล ผู้หญิงที่ทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาชื่อมิเชล เธอเป็นชาวอาร์เจนตินา อายุน้อยกว่าเจนนิเฟอร์ 9 ปี โฟติสชื่นชอบกีฬา และทั้งสองได้พบกันเพราะกีฬานั่นเอง สำหรับโฟติสแล้ว มิเชลที่อายุน้อยและรักกีฬานั้นน่าดึงดูดใจมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด และทั้งสองก็ค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์จนกลายมาเป็นคู่รัก ชีวิตที่มั่งคั่งทำให้โฟติสเริ่มนอกลู่นอกทาง เขาสารภาพว่าเขานอกใจเจนนิเฟอร์ และอยากจะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างทั้ง3คนไว้ เขาเสนอให้พามิเชลไปอาศัยด้วยกันที่บ้าน แต่เจนนิเฟอร์รับไม่ได้ จึงพาลูกๆย้ายจากฟาร์มิงตันไปยัง New Canaan หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ฟ้องหย่ากันเป็นเวลา 2 ปี เรื่องสิทธิในการดูแลบุตร ความเห็นของพวกเขายังคงไม่ลงรอยกัน และคดีหย่าร้างก็ยังไม่ได้ข้อสรุป เจนนิเฟอร์อ้างว่า ฉันกลัวสามีของฉัน ฉันกลัวว่าเขาจะแก้แค้นฉัน และทำร้ายฉันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หากดูจากคราบเลือดในบ้านของเจนนิเฟอร์ และความสัมพันธ์ที่แย่ๆกับสามีของเธอ เจนนิเฟอร์มีแนวโน้มว่าจะถูกฆ่าโดยโฟติส ตำรวจเริ่มตรวจสอบคราบเลือดที่เหลืออยู่ในบ้านของเจนนิเฟอร์ และพบว่ามี DNA ของโฟติสผสมอยู่ ซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่า เขาเคยมาที่นี่เมื่อเกิดอาชญากรรมขึ้น หลังจากนั้น ตำรวจเริ่มการสอบสวนโฟติส ตามบันทึก GPS บนโทรศัพท์มือถือของเขา โฟติสไม่ได้ออกไปไหนในเช้าวันที่ 24 พฤษภาคม จนกระทั่งเวลา 1:40 น.เขาได้ขับรถไปที่ฮาร์ตฟอร์ด ตามที่กล้องวงจรปิดบนท้องถนนบันทึกไว้ โฟติสขับรถไปมา เพื่อทิ้งขยะลงในถังขยะที่ไม่ซ้ำกัน เขาขับรถกระบะ และมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่กับเขาด้วย ผู้หญิงคนนั้นก็คือมิเชลผู้ที่เป็นมือที่ 3 นั่นเอง ต่อมา ตำรวจได้ส่งโดรนและสุนัขตำรวจ ออกหมายแจ้งคนหาย สอบปากคำคนสัญจรที่สี่แยกใกล้เคียง หรือแม้แต่ในป่า สระน้ำ ที่ทิ้งขยะใกล้บ้านเจนนิเฟอร์ ตำรวจก็ค้นหาดูทุกที่หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่พบเธอ เจนนิเฟอร์หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจจับกุมโฟติสและมิเชล เพื่อพยายามหาเบาะแสจากพวกเขา โฟติสปฏิเสธที่จะร่วมมือในการสอบสวนของตำรวจ ระบุแค่ว่า เขาอยู่ที่บ้านตลอดในวันที่เจนนิเฟอร์ได้หายตัวไป และมิเชลสามารถให้การเป็นพยานได้ ขณะเดียวกัน มิเชลก็ถูกตำรวจสอบสวนเช่นกัน มิเชลให้ความเห็นที่ต่างกัน 3 แบบ ตอนแรกมิเชลยืนกรานว่าจะอยู่กับโฟติสทั้งวันในวันที่ 24 พฤษภาคม ครั้งที่ 2 เธอบอกว่า ตอนตื่นนอนตอนเช้าเธอคาดว่าโฟติสอยู่ที่บ้าน พอครั้งที่ 3 ในที่สุดเธอก็ยอมรับว่าในเช้าวันที่ 24 เขาอยู่ที่บ้าน ดังนั้นบันทึก GPS แสดงให้เห็นว่าเขาอยู่ที่บ้านทุกเช้า ในการซักถามครั้งแรก มิเชลได้ให้ข้อมูลอย่างใจเย็นว่า เธอและโฟติสได้ทำอะไรไปบ้างในวันที่ 24 แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่เขาใส่ และสิ่งที่พวกเขาพูด หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปที่คฤหาสน์ของโฟติสเพื่อรวบรวมหลักฐาน พวกเขาพบบันทึกในถังขยะ ในนั้นระบุไทม์ไลน์ของพวกเขาในวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจถามถึงบันทึก มิเชลอ้างว่า ทนายความขอให้เขียนบันทึกนี้ เนื่องจากทนายความแนะนำว่าให้นึกถึงไทม์ไลน์ในช่วง2วันที่ผ่านมา แล้วให้ทั้งสองเขียนบันทึกเผื่อไว้ และทนายความยังแนะนำอีกว่า ยิ่งละเอียดยิ่งดี แม้ว่าหลักฐานทุกประเภทจะชี้ไปที่โฟติส แต่หลักฐานเหล่านี้พิสูจน์ได้เพียงว่าโฟติสเคยไปที่บ้านของเจนนิเฟอร์มาแล้ว แต่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเจนนิเฟอร์ถูกโฟติสและมิเชลทำร้าย หลังจากทั้งสองได้รับการประกันตัว ตำรวจทำได้เพียงแค่ปล่อยพวกเขาไป แต่ทั้งสองคนจะต้องสวมเครื่องติดตาม GPS เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนจำนวนมากเริ่มให้ความสนใจคดีการหายตัวไปของเจนนิเฟอร์ และแม้แต่พาดหัวข่าวของสื่อใหญ่ๆ ก็ยังทำข่าวเกี่ยวกับการหายตัวไปของเจนนิเฟอร์ที่มีโฟติสเป็นผู้ต้องสงสัย บนโลกออนไลน์มีคนให้เบาะแสต่างๆ นานา แต่เบาะแสเหล่านี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ตำรวจมุ่งความสนใจในการสืบสวนโฟติสอีก เมื่อต้องเผชิญกับการสอบสวนของตำรวจ เขายังคงยืนยันว่าการหายตัวไปของเจนนิเฟอร์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา และเขายังจ้างทนายความที่มีชื่อมาด้วยราคาสูงอีกด้วย ทนายคนนี้เก่งมากๆ เขาหยิบสคริปต์ต้นฉบับที่เจนนิเฟอร์เขียนขึ้นก่อนหน้านี้ มันเขียนเกี่ยวกับจุดประสงค์ของภรรยาที่ลงโทษสามีด้วยการแสร้งทำเป็นหายตัวไป ทนายความอ้างว่า กรณีที่เป็นไปได้มากที่สุดของการหายตัวไปครั้งนี้มาจากการวางแผนโดยเจนนิเฟอร์เอง และจุดประสงค์ของการทำเช่นนั้นคือเพื่อลงโทษโฟติส นอกจากนี้ ทนายยังมีใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล 14,000 ดอลลาร์ ใบเสร็จนี้เป็นของเจนนิเฟอร์ ทนายเชื่อว่า เธอป่วยเป็นโรคทางจิตและกำลังใช้ยารักษาโรคซึมเศร้า ดังนั้นเธอจึงแสดงพฤติกรรมที่สุดโต่งแบบนี้ การวิเคราะห์ของทนายทำให้คดีพลิกผัน ซึ่งไม่เพียงแต่ขจัดความสงสัยในตัวของโฟติสเท่านั้น แต่ยังทำให้ข้อกล่าวหาทั้งหมดไปตกอยู่ที่เจนนิเฟอร์อีกด้วย ครอบครัวของเจนนิเฟอร์โกรธมาก และรีบออกมาตอบโต้ทันที นวนิยายของเจนนิเฟอร์เขียนขึ้นในปีคศ 2002 เพื่อนของเจนนิเฟอร์หลายคนเคยอ่านเรื่องนี้แล้ว ในตอนนั้น เจนนิเฟอร์และโฟติสไม่ได้อยู่ด้วยกัน ดังนั้นโฟติสจึงยังเป็นที่น่าสงสัยมาก เจนนิเฟอร์รักลูกๆของเธอมาก เธอเลี้ยงลูกทุกคนด้วยน้ำมือของเธอ ในฐานะแม่ เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะละทิ้งลูกไป ครอบครัวของเธอปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่า เจนนิเฟอร์เป็นคนปกติ และมีสุขภาพที่ดีเสมอมา ฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ ที่เจนนิเฟอร์จะละทิ้งลูกและต้องการลงโทษสามีของเธอ ครอบครัวของเจนนิเฟอร์เชื่อว่า การกระทำของทนายเป็นการใส่ร้ายป้ายสี เมื่อวันที่ 7 มกราคม ปีคศ 2020 ครึ่งปีหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว ตำรวจได้เข้าจับกุมโฟติสและมิเชลแฟนสาวของเขา และเพื่อนของโฟติสก็ถูกจับกุมด้วย ข้อหาขัดขวางการสอบสวน และช่วยเหลือโฟติสในการปลอมแปลงหลักฐาน โฟติสถูกจับกุมอีกครั้ง คราวนี้การประกันตัวจะต้องใช้เงิน 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในตอนนั้นเอง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแอนนาปรากฏตัว เธอเป็นที่ปรึกษาทางการเงินระดับสูง เธอกับโฟติสเคยร่วมงานกันเมื่อหลายปีก่อน หลังจากเกิดคดี โฟติสเลิกกับมิเชล แอนนาอยู่กับโฟติส แอนนาย้ายไปอยู่กับโฟติสเมื่อไม่กี่เดือนก่อน หลังจากที่โฟติสถูกจับอีกครั้ง แอนนาได้ประกันตัวทันทีด้วยเงินสดกว่า 147,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในที่ที่เขาตายนั้น ตำรวจพบจดหมายลาตายที่ระบุว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันปฏิเสธที่จะติดคุกเพราะเรื่องแบบนี้ และเขายังพูดกับแอนนาอีกว่า ฉันทำให้เธอผิดหวัง โฟติสบริสุทธิ์จริงเหรอ หลังจากการเสียชีวิตของโฟติส ตำรวจได้เปิดเผยรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ เวลา 5:35 น.ของวันที่ 24 พฤษภาคม มีรถกระบะสีแดงเดินทางจากฟาร์มิงตันไปยัง New Canaan เมื่อเวลา 7:57 น.กล้องติดรถของโรงเรียนจับภาพรถบรรทุกสีแดงได้ มันจอดอยู่ข้างสวนสาธารณะ New Canaan จอดห่างจากเชฟโรเลตของเจนนิเฟอร์ 30 เมตร ตำรวจพบว่าวันนั้น โฟติสได้ขับรถกระบะสีแดงคันนี้ ประมาณ 8 โมงเช้า เขามาที่บ้านของเจนนิเฟอร์ และเมื่อเวลา 10:20 น.รถของเจนนิเฟอร์ถูกขับออกไป และหยุดใกล้รถกระบะสีแดง และหลังจากนั้นเจนนิเฟอร์ก็หายตัวไป หลังจากนั้น โฟติสก็ทิ้งขยะและทำความสะอาดรถกระบะสีแดง พอตำรวจพบรถ เบาะนั่งถูกถอดออก หลักฐานทั้งหมดชี้ว่า โฟติสเป็นฆาตกร แต่ก็ยังไม่พบเจนนิเฟอร์ จึงยังไม่สามารถสรุปได้ว่าโฟติสเป็นคนทำ นักสืบยังคงค้นหาใน New Canaan พวกเขาจะไม่ยกเลิกการตามหาเจนนิเฟอร์ ลูกทั้ง 5 คนของเจนนิเฟอร์ตอนนี้ อาศัยอยู่ที่แมนฮัตตันกับคุณยายของพวกเขา เจนนิเฟอร์เป็นคนมีความรู้ และมีพื้นฐานทางครอบครัวที่ดี หลังจากแต่งงานกับโฟติส เธอเลือกที่จะดูแลลูกๆที่บ้าน และเธอก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยงานสามีของเธอ ด้วยการสนับสนุนทางการเงินจากพ่อตาของเขา โฟติสประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน แต่หลังจากที่ประสบความสำเร็จ เขานอกลู่นอกทาง และในที่สุดก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรม เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับสำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอเกี่ยวกับช่องเรา โปรดฝากข้อความด้านล่าง และพวกเราจะค่อยๆปรับปรุงนะครับ